ค่ะ สวัสดีค่ะผู้เรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าสาย ยู ที พี กับขั้วต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะคะ รวมไปถึงวิธีการเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือเราเรียกกันส่วนมากคือสายแลนนะคะ เพราะอย่างน้อยเวลาที่เรามีการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วบางครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี เราก็สามารถ เรียนรู้จากตัวนี้นะคะ ในบทเรียนนี้ไป ใช้ในการเข้าสายแลนหรือสาย ยู ที พี ได้นะคะ ซึ่งวิธีการเข้าสาย ยู ที พี กับขั้วต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ก็จะมีขั้นตอนเริ่มต้นก็คือเรานำสาย ยู ที พี นะคะ มาปอกฉนวนหุ้มที่ปลายทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งมีความยาวประมาณ สาม เซนติเมตร เมื่อปอกแล้วนะคะ เราก็จะเห็นสายคู่บิดเกลียวสี่คู่นะคะ ที่ มีการแยกสีไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีการคลายเกลียวนะคะ ที่สายออกแล้วก็เรียงลำดับตามสีนะคะ ซึ่งแบ่งการเชื่อมต่อสัญญาณได้เป็นสองวิธีนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การต่อแบบตรงก่อนนะคะ ซึ่งการเป็นการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับฮับหรือสวิตช์นะคะ ซึ่งการเชื่อมต่อนี้จะมีการเรียงสีเข้าขั้วต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เพราะนั้นทั้งสองด้านเราจะต่อเรียงสีเหมือนกันนะคะ คราวนี้ผู้เรียนก็จะเห็นสายใยสีขาวๆนะคะ ซึ่งเป็นสายใช้สำหรับกันฉนวนนะคะ หรือว่ากันสัญญาณรบกวนนะคะ สายสีขาวนี้เราสามารถใช้กรรไกรตัดได้นะคะ เวลาที่เราเรียงสีหรือ ตอนที่เราคลายเกลียวจะได้ถนัดแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ รูปแบบการเรียงสีนะคะ ในการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับฮับหรือสวิตช์นะคะ ที่มันมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะคะ ตัวนี้นะคะลำดับสายเราจะแบ่งเป็นสองด้านนะคะ โดยเราจะเรียกว่าด้านที่หนึ่งกับด้านที่สองนะคะ ซึ่งทั้งสองด้านจะต่อเหมือนกัน โดยหัวสายด้านที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้น ถ้าผู้เรียนสังเกตที่สายคู่บิดเกลียวนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีสายอยู่ทั้งหมด แปด สายด้วยกันนะคะ ซึ่งสายแรกเราก็เรียงก็คือขาวส้ม แล้วก็สายที่สองก็จะเป็นสีส้ม สายที่สามเป็นขาวเขียว สายที่สี่ฟ้า สายที่ห้าเป็นขาวฟ้า สายที่หกเป็นเขียว สายที่เจ็ดเป็นขาวน้ำตาล และสายที่แปดเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกรอบนะคะในการเรียงสี สายที่หนึ่งขาวส้ม สายที่สองส้ม สายที่สามขาวเขียว สายที่สี่ฟ้า สายที่ห้าขาวฟ้า สายที่หกเขียว สายที่เจ็ดขาวน้ำตาล สายที่แปดน้ำตาล เมื่อเราเรียงสายสีตามขั้นตอนในการเรียงสีที่ถูกต้องแล้ว นะคะ ให้เราตัดสาย ให้เหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร โดยใช้กรรไกร หรือเราใช้วิธีก็คือนำหัว อาร์ เจ สิบห้า มาวัดขนาดนะคะ ให้ ตัวล็อกของหัว อาร์ เจ สิบห้า สามารถล็อกได้ตรงสาย ยู ที พี นะคะ เพื่อป้องกันการใช้สายได้นานขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเสียบสาย ยู ที พี นะคะ ที่เรียงสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปในขั้วต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ โดยเราจะให้หมายเลขสายที่เรากำหนดนะคะ ไว้ในขั้นตอนการเรียงสีนะคะ ตรงกับหมายเลขขั้วของ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ แล้วเราก็เอาสาย ยู ที พี เสียบเข้าไปในหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ เมื่อเราเสียบหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เสร็จแล้ว ให้เรา นำหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เข้าไปในร่องคีมนะคะ ซึ่งคีมตัวนี้จะเป็นคีมไว้สำหรับการเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งในการนำหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เข้าไปในร่องคีมนะคะ เราต้องดันสาย ยู ที พี นะคะ ให้เข้าไปให้สนิทอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้คีมนะคะ ในการบีบ เราบีบคีมให้แน่นนะคะ โลหะทองเหลืองของหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็จะเข้าไปสัมผัสกับสายทองแดงนะคะ ของสาย ยู ที พี นะคะ ซึ่งจะมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือการดึงหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า ออกจากคีมนะคะ ให้เราบีบปลายพลาสติกนะคะ ที่เป็นตัวล็อกไว้นะคะ เพื่อเราจะได้สามารถเลื่อนออกได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเรามีการต่อสาย ด้านที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาสายอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็มาใช้วิธีเดียวกันนะคะ ในการ เข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ หัวสายด้านที่สองนะคะ เรามีการต่อเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นสายแบบตรง เพราะเป็นการต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานร่วมกับสวิตช์หรือฮับนะคะ ซึ่งหัว สายด้านที่สองก็มีการเรียงสีเหมือนกับด้านที่หนึ่งนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ขาวส้มส้ม ขาวเขียวฟ้า ขาวฟ้า เขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ สายที่หนึ่งเป็นสีขาวส้ม สายที่สองเป็นสี ส้ม สายที่สามเป็นขาวเขียว สายที่สี่เป็นฟ้า สายที่ห้าเป็นขาวฟ้า สายที่หกเป็นเขียว สายที่เจ็ดเป็นขาวน้ำตาล สายที่แปดเป็นน้ำตาล